วันนี้ที่ใหม่ค่ะน้ำท่วมแล้วใครตดเบียฮัตกัพุดสิเช่ไม่ใช่หดือว่า แฟนไม่ชอบที่นี้พวกกลัวหมาที่เพิ่งกัดหมาของเพื่อนบ้านไปจะมา เลยวันนี้แค่แป๊บเดียวก็จะกลับบ้านลอะอะอะไร Oh, hier. Oh. Da vorne, wo ich reingesumpft bin, da reicht ein Gummistiefel gar nicht. Mhm. Das ist aber Man muss da hingehen. Quatsch, da hängt halt ein Ass und dann wird halt immer mehr. No, no, no! ย่าย่ายา่ปกับฝั่งนู้นไปไม่ได้เพราะเขาเอาอึวัวมาใส่ในหลุมเขาเลยเดี๋ยวเลียจระเซาฮ้อนเปียกไหมมีเด็กอยากลงน้ำ Balo, nein, balo, <laughs> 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 nè, nè, hey. ba von Bambus oder so. Bambus. Oder was weiß ich, ein Blatt. Ja, was ist? Bambus. nó lên, làng mạo. Ờ. Má.